ย่างปลานิลใหญ่พี่น้อง เอามาจากสาเองเนาะ มาเด้อ มากินนำกันแซ่บๆ ไปซื้อผักมาห่อเมี่ยงเนาะ ขนมกล้วยทอด มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อ เต็มโต๊ะอีกแล้วมื้อนี้
ปลานิลจากสาเอง
ปลานิล
สาเจ้าของเองเด้อ
ปลานิลย่างนั่นล่ะ
เลี้ยงเอง
ลาบไก่ ปิ้งไก่ มะเขือต้ม ต้มมะเขือ มีขนมไข่นกกระทา ขนมกล้วยทอด มาพี่น้องมา
มาดิ มาดิ มาดิ
สวัสดีพี่น้อง มาได้กินข้าวนำกัน บ่เป็นหยัง แต่มันย่างเลยนี่ มันจะเปิดแต่หนังให้มันหลาย นี่ ปิ้งไก่ อู้ แซ่บๆ นำกันเด้อ มาเด้อ มาเด้อ นี่ นี่ปลาแดก ปลาหน่อยนี่ นี่ กับบักพริกหน่วยนี่ แซ่บๆ นะ ใครบ่เคยกินนี้
คนไปหาหัวไชเท้า ใส่หัวไชเท้านำแซ่บๆ
แซ่บๆ จ้ำบึบหลุดดี
หัวไชเท้าก่อนยังว่า โอ้ย
แต่ออกหูแม่
ลูกโดดแต่เผ็ดแฮงอีหลีเด้แม่ เอา เอา ลองมึง เอา เอา ลูกโดดเผ็ดแฮง สีขาวๆ นี่
แซ่บว่ะ
Mama zijn eten. Papa en mama zijn eten. Even wachten, hè.
เอาไก่ไหมลูก เอาไก่ไหม
แซ่บ
ผู้ผา
นี่
ลุงเปิดสปอนเซอร์ไว้อยู่หน้าบ้าน เอาให้ลุงแหน่ สปอนเซอร์
ขวดน้ำลุง
ขวดน้ำลุง ตั้งไว้หน้าบ้าน ลุงลืมเอามาไหม
นั่งลงตัว นั่งลง พี่ดี นั่งลง
เออ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไป แซ่บคือกันแล้ววะ
โอ้ย
ข่อยกินมื้อ
หิน
ข่อยบอกเจ้าแล้วว่าแซ่บ
หินอยู่ในปาก
กว่าอันที่โอ้ย พี่มานั่ง
เอาเจ้านี่อิ่มแล้วบอกเว้ย เปิดพัดลมให้ละ ก็ดีได้นี่ ไล่อากาศ
พี่มาทางพี่ ตาบ่แนมละเอียดนี่ เออ นี่มึงก่อน
เห็นอยู่
ตัวใหญ่ๆ พี่น้อง
เสียบอยู่
จักว่าหยังหลาย กระดอกกระเดียมึงว่ะ แหนมหน่อยตรงนี้ตัวห่อ
เอาน้ำที่ละ
นั่งลงบ่ ข่อยเป็นมือยาว
ยกเอาเลยนะ ยกเข่าปั่นจนมันมีโต๊ะนั่งโต๊ะหน่อยเลย
กระเบื้องมูลมันน่ะดีล่ะ บ่กิน
เหลือแต่กระดูก ข้าวน้ำบ่กิน กินแต่ขนม
กินเปลือง ไถนาบ่ได้ดำ
เมื่อวานเอาตัว ขอบคุณครับ
จะกินยังสดแหลมๆ เหนียวหยำยำแยบยำแยบยำแยบอยู่เนี่ย
หิวข้าว
ป๊อป
ให้แต่นั่งรถ
ผมสอบอยู่
โอ้ สอบ
มีแต่สิหลับอยู่เลย
อีหนู มีสมาธิบ่ล่ะลูก บ่ไปสอบอยู่ทุ่งนา
มีอยู่ มันจะไป
อ่านหนังสือสอบ
อ่านหนังสือ มันสอบวันที่ 10
น้ำพริกแมงดา
มาให้ย่ากินด้วย เร็ว เปิดสิ
เปิดแล้วมันเยอะ ไม่รู้จะกินอะไร
นี่ไงปลา เปิดอันนี้ เอาเนื้อมันดี นี่
มะเขือต้มหวานๆ แซ่บ
ไม่กินเหมือน
แซ่บบ่จะว่าปลาทู โอ้ มันแซ่บเนาะ
สูตรเก่าเราเลยเนาะ
เนี่ย
ที่เราให้ไปชุดก่อนนี่
เราเฮ็ดไว้ เราอยากบ่อยากไปกิน เรา
อ่ะ นี่
เอามาให้
จักหน่อยกูก็ยกกระปุกไปเชื่องไว้แถวพุ่นแหม
เอาแช่ตู้เย็นไว้บ่
เออ
ป้าหน่อย
ต้องเอาใส่ตู้เย็น
เพราะว่าเดี๋ยวมันสิอันสมไปหนา
ปลาแดก
ประจำมันบ่
มันสิสม
เออ เขาใส่ตู้เย็นไว้ เป็นยามมันสิกินเฮาก็เอาออก
ต้องเอาปลาแดกนั่น ต้องเอาถุงพลาสติกครอบคือกันแน่น่ะนะ
ฝามันปิดบ่สนิท เพราะว่า
เอาตัวใหญ่
เราเฮ็ดปลาแดกตอนนะ ปลาขาวที่แม่บอก บ่แม่นว่าเขาสิหมดเวลาแม่ที่สิได้กิน นี่
ยังมีอยู่
ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเอ้ย สร้างที่เฮือนคุณ ยังกะสิดังแน่น่ะนะ
น้อง
เฮ้ย ควรให้เขานำ เออ มันหนวกหู
มันจะเอาอะไร
ย่าเฮ็ดคลิปอยู่ แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย จะมันแซ่บ บ่ฮู้จักสิกินหยัง มันหลายแฮง
เอาเนื้อให้ บ่เอาสิแทนกระดูก
เนี่ยก็ได้พ่อ
เบิ่งว่า ย่าคือกัน แม่แนวนี้จะเอาจริงกินแต่กระดูก เห็นบ่ปลา แม่ไปซื้อปลา เขาบอกว่าให้เอาอันนี้ออกบ่ เอาหัวออกบ่ เอานั่นอันนี้ออกบ่ แม่บอกว่าบ่ บ่ว่าพี่น้องเอ้ย คำ
ผู้ผาบ่กินข้าวแล้ว
เบิ่งหมูสดแล้วมากินหนูหยัง
พี่นั่งอยู่
เฮ้ย เออ
ว้าย เผ็ด
ไปหาเหรียญน้ำลุงแค่ดีแน่
ดูบ่ อันนั้นเรียบเลย
ไปเด้อต่อเพิ่น เร็วเอ้
อันนี้ก่อน
ย
โอ้ยเผ็ด
แต่ว่าตัวนี้ก็ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
เบิ่งปิ้งตะเป็นขาไก่นะตีนไก่นะบ้านเฮานะบี
จอยเนาะ ไก่บ้านแม่มันเป็น
ด้วยไก่หน่อยมั้งนี่
ไก่บ้านบ่มันเรื่องสิ
ต้องเอาเปิดหนังให้น้องเนี่ย
บ่เป็นไก่บ้านดอกไก่พันธุ์
ไก่มันหามันหน่อยเนาะมันคือหน่อย
ไก่แบบ เขาเลี้ยง3 เดือน4 เดือนจังซี่นะ
เล็บกับ
เป็นไก่เนื้อ
แต่ว่าแต่ว่าแบบ
บ่ตัด
อ่อน
นี้เออเนาะแต่บ่เนื้อมันบ่หยาบ
มองว่า เล็บกับบ่ตัด
อืม
ไก่เนื้อแบบว่าไก่มันเป็นไก่พันธุ์เนื้อจังซั่นบ่แม่นไก่พันธุ์ไข่นะ
แม่น
กินทั้งเล็บเลย แต่อยาก
นี่เด้หนูเนื้อมันนี่ เนื้อมัน
หยอกคน บอกนั่นเลยนั่งบอกมึง เตาง่อยไหมเร็วๆเตาง่อยเร็วๆหมูลงเตาง่อยเร็วๆ
Lekker Kenji? Is dat lekker jongen?
มาให้ยากินแน่ มาให้ยากินแน่
หลายนี่บ่ดีเดะมันแข่งกันแล้วมันก็บ่มีคุณภาพ
ใช่เพราะ ใช้แบบไม่มีคุณภาพ
เอาเอาเอา
เห็นไหมมันก็เลยลดต้นทุนมันก็เลยขายได้ถูกเพราะว่า
เอาแกะ
แต่ว่าชุดเก่ามันแบตมันจะดีใช่ไหม
มาได้มองนางดีแล้วว่ะเก่งเอ้ยมาได้มองนางดีแต่นางเฮ็ดโกดย่อย เอา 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 กินด้วยกินด้วยกินด้วย
คดียุงกัดนี่จะไปฉีดยากันยุงในห้องอยู่
ไปฉีดไว้แม่นคนบ่แม่น
ยุงมันหลายแห้งเอาไปฉีดว่ะเอาไปฉีดว่ะฉีดปิด
อันนี้มันบ่แม่นยากันยุงเด้นี่อันซื้อมานี่ไผหยิบเอา
กูนี่แหละ
มันเป็นแมงสาบ
แมงสาบมันก็ฉีดได้
ไว้มันมาสายยุง
คือบอกเอาของข่อยไป
มัน